สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ครับผม ก็อยู่กับทีมงานตังเจริญเครื่องจักรกลซิ่งครับวันนี้ ก็อยู่กับงานปากบ่อครับ งานปากบ่อ300เที่ยวครับผม ก็คุณสานะ คุณสาวิ่งปากบ่อครับ ขุดลึกมากเลย ก็วิ่งอยู่4คันนะครับ ฝั่งนู้นอีกคันนึง ก็ผมก็จอดนะ วิ่งไปเมื่อวานครึ่งวันแล้วครับ วิ่งไปได้ เมื่อวานลง9 โมงกว่าครับได้ไป150เที่ยว วันนี้ก็น่าจะเสร็จครับ ก็น่าจะตัดมาแล้วแหละเนี่ย ก็น่าจะเหลือประมาณเท่านี้ครับ อีกประมาณ 60-70 เที่ยวน่าจะได้ครับน่าจะอยู่ เทยากครับดินนี้ เหนียวครับ ดินสาวออกน้ำด้วย ดินเหนียวเทไม่ออกครับเทติดรถ วิ่งหนึ่งเที่ยวจอดแซะหนึ่งเที่ยวจอดแซะครับ อากาศร้อนครับวันนี้ อยู่โน่นคันหนึ่งครับ เอาถอยไม่ตรงอีก เดี๋ยวครับ เหนียวครับเหนียวเทยาก เดี๋ยวเดินไปดูฝั่ง น่าจะลึกประมาณ3 เมตรเกือบ4 เมตรนะครับสุดแขนเลย เนี่ยครับดินมันเป็นดินแบบเนี้ย เทยากครับ เหนียว ติดรถครับ วางอยู่นะ ก็เนี่ยครับเมื่อวาน ขุดได้ครึ่งหนึ่งครับขุดได้ครึ่งหนึ่งเมื่อวาน ก็เมื่อวานก็ซึมออกน้ำ ทั้งวันแล้วครับ วันนี้ก็ซึม นี่ครับดูรอยเก่า ยังซึมเลย สุดกับสุดแขนอะ ประมาณ3 เมตร 50ได้ครับ ก็ใส่7 ตักครับ6 ตักครึ่ง7 ตัก ขุดลึกด้วยนะครับ มันขุดลึกเลยรู้สึกมันช้านะครับเพราะว่ากว่าจะยกพ้นนี่ก็ เอา ทำไม ฟันรู้สึกจะหลุดหรือเปล่า <laughs> ซี่หนึ่ง ฟันเล็บหนึ่งน่าจะหลุดหรือเปล่า สั่น ก็แก๊กก็แก๊ก ก็ ดูแล้วน่าจะตัดมาแล้วนะครับ น่าจะตัดมาแล้วน่าจะเหลือประมาณ ไม่ถึง100 เที่ยวก็น่าจะเสร็จครับ ประมาณบ่ายๆน่าจะได้ย้ายแล้วครับ ก็เสร็จตรงนี้ก็เดี๋ยวย้ายไป ละแวกนี้แหละครับย้ายไปลองนาดิน วิ่งงานในหมู่บ้านต่อครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อ ก็ นะครับ ใส่เยอะนะ ไม่ใช่ว่าใส่ไม่เยอะนะครับ7 ตัก นี่ครับวิธีแก้ปัญหาดินไหลเทไม่ลงครับ เอาไป เดี๋ยวให้เทคมาก่อนครับ นี่ครับ ขุดสระดินไหลเทไม่ลงครับก็จะเอาหน้าดินก่อน เอาหน้าดินปูก่อนนะครับ ก็เวลาเทจะได้ ง่ายๆครับ จะได้ไหลง่ายๆหน่อย ดูครับน้ำซึมออก น้ำดูเห็นไหมตรงนั้นอะ น้ำซึมออกเรื่อยๆ งานนี้วิ่งงานปากบ่อ ไม่กินหมูนะครับงานนี้โดนหมูกินครับ ก็หมู่บ้านแถวนี้ก็ น้ำออกตลอดครับ คือ มาขุดแถวนี้ที่ไรก็แบบนี้ทุกทีครับน้ำออก เทยากครับ เอ้ยเสียงดังดี วันนี้มาครบทุกคันนะครับ มา7คันเลย นะครับ125ก็มาครับแต่ว่าไม่ได้วิ่ง น่าจะได้ไปวิ่งงานหมู่บ้านครับ คันนั้นก็ น่าจะได้ตันกระบะเลยครับดูทรงแล้ว เพราะว่าที่เอามาวิ่งก็คือวิ่ง ช่วยกันนะครับ วิ่งช่วยกันงานวิ่งไกลๆ ก็ได้รถไปอีก1คัน ถามว่ายกไหวไหมไหวนะครับเป็น กระบอกเป็น6ตันใหญ่นะครับ เห็นเป็นข้อเกษตรนี่ สบายสบายนะครับ มา ใครจะเข้ากัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับใส่กี่ตัน 1แล้ว ติดเทไม่ลง 2คันนี้เป็น SK 140นะครับ 0.6 คิวครับ โอเค เนี่ย3ตักแล้วนะ ตักที่4ครับ4แบบอุ้มๆเลยฮะ นะครับบางเขตบางพื้นที่ก็ผมเห็นใส่เท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้อวดว่ารถตัวเองใส่เยอะนะแต่ก็ ใส่มาอย่างนี้ตั้งแต่วิ่งแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มธุรกิจเลยก็คือใส่ประมาณนี้ ใส่เยอะตลอด นะครับ ยังไม่พออีกตักหนึ่งอีก 6 ตัก 6 ตักคูณนะครับ ก็บางทีก็6 ตักบางทีก็7 ตัก แล้วแต่ตักอุ้มเยอะอุ้มน้อยนะครับ ดูดิ ยิ่งเอางานแบกอีก ครับเดี๋ยวไปดูที่เทกัน ครับ ก็เป็น เทอัดนะ เทห่างครับเทอัด เรามาดูกัน เทลงหรือเปล่า ดูดินเนี่ยครับ โอ้ โอ้ยกว่าจะไหลหมด เอ้ย ควันขโมง นะครับ ก็ ดูดิ เหนียวเทไม่ลงครับ ก็ ไปครับ คลิปนี้ เป็นยังไง <laughs> เที่ยวหนึ่งแซ่เที่ยวหนึ่งแซ่ <laughs> ไปครับ ก็เดี๋ยวเหนื่อยแล้วน่าจะได้เอารถมาวิ่งครับเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกัน ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบ สนใจไงก็ชอบใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ